สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับสัตว์ป่าสงวนนะคะ ซึ่งสัตว์ป่าสงวนของเรานั้นมีอยู่ 15 ชนิดด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะ เลียงผา เลียงผานะคะ เป็นสัตว์กีบคู่ มีเขาจำพวกแพะ มีความสูงที่ระดับไหล่ 85-94 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 85-140 กิโลกรัม อาศัยอยู่ตามภูเขาที่มีหน้าผาหรือว่าถ้ำ เคลื่อนที่ได้ว่องไวและปราดเปรียวมาก สามารถว่ายน้ำข้ามระหว่างเกาะกับแผ่นดินได้ มีอวัยวะสัมผัสทั้งตา หู จมูก ดี กินพืชที่ขึ้นอยู่ตามที่สูง ปัจจุบันนะคะ เลียงผาจำนวนลดลงมาก เนื่องจากถูกล่าเพื่อเอาเขา และทำน้ำมันเลียงผาค่ะ 2 นะคะ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร เป็นนกนางแอ่นชนิดหนึ่ง มีลำตัวยาว 15 เซนติเมตร มีลักษณะเด่นคือ มีวงสีขาวรอบตา ทำให้ดูมีดวงตาโปนออกมาค่ะ อุปนิสัยนะคะ แหล่งผสมพันธุ์วางไข่และที่อาศัยในฤดูร้อนยังไม่ทราบในบริเวณบึงบรเพ็ด ชอบนอนอยู่ในฝูงนกนางแอ่นชนิดอื่นๆค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ชอบอาศัยอยู่ตามดงอ้อและพืชน้ำในบริเวณบึงบรเพ็ดค่ะ ส่วนสาเหตุที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากที่อยู่อาศัยถูกทำลายไป จากการทำประมง จากการเปลี่ยนหนองบึงเป็นนาข้าวค่ะ 3 นะคะ นกกระเรียน เป็นนกขนาดเล็ก จัดเป็นนกที่มีความสวยงามมาก อุปนิสัยอยู่บนพื้นดินหรือในกอละกา วางไข่ 3-4 ฟอง ทั้งพ่อนกและแม่นกช่วยกันกักไข่และหาอาหารมาเลี้ยงลูกค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ นกชนิดนี้พบอาศัยอยู่เฉพาะในบริเวณป่าดงดิบและหนองน้ำค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ นกชนิดนี้จัดเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเฉพาะป่าดงดิบซึ่งกำลังถูกตัดฟันอย่างหนักและสภาพที่อยู่เช่นนี้มีน้อยมากในบริเวณนั้นค่ะ 4. กวางผา ลักษณะนะคะ ความสูงที่ไหล่มากกว่าแพะ 50 เซนติเมตร มีน้ำหนักตัวประมาณ 30 กิโลกรัม ขนบนลำตัวมีสีน้ำตาลนะคะ อุปนิสัยออกหากินตามที่โล่งในตอนเย็น และตอนเช้ามืดหลับพักนอนตามพุ่มไม้ อาหารที่กินนะคะ ได้แก่พืชที่ขึ้นตามสันเขาและหน้าผาหินค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ กวางผาจะอยู่บนยอดเขาสูงชันค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์ เนื่องจากการบุกรุกถางป่าที่ทำไร่เลื่อนลอยของ ชาวเขาทำให้ที่อยู่อาศัยของกวางผาลดลงค่ะ 5 นะคะ สมัน ลักษณะเนื้อสมันเป็นกวางชนิดหนึ่งที่เขาสวยงามที่สุดในประเทศไทย บนลำตัวมีขนสีน้ำตาลเข้ม เรียบเนียนเป็นมัน หางของเขาจะค่อนข้างสั้นนะคะ อุปนิสัย ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ โดยเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ หลังจากหมดฤดูผสมพันธุ์แล้ว ตัวผู้จะแยกออกมาอยู่โดดเดี่ยวค่ะ ที่อยู่อาศัย สมันจะอาศัยเฉพาะในทุ่งโล่ง ไม่อยู่ในป่ารกทึบ เนื่องจากเขามีกิ่งก้านสาขามาก จะทำให้เกี่ยวพันกับเถาวัลย์ได้ง่ายค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากแหล่งที่อยู่อาศัยได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นนาข้าวเกือบทั้งหมดค่ะ 6 นะคะ แมวลายหินอ่อน ลักษณะแมวลายหินอ่อน เป็นแมวป่าขนาดกลาง หางยาวมีขนหนาเป็นพวงเด่นชัด ขนมีสีน้ำตาลอมเหลือง มีลายบนลำตัวคล้ายลายหินอ่อนค่ะ อุปนิสัยออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนใหญ่มักอยู่บนต้นไม้ อาหารของเขานะคะ ได้แก่สัตว์ขนาดเล็กแทบทุกชนิดค่ะ ที่อยู่อาศัย พบอยู่ตามป่าดงดิบ เทือกเขาตะนาวศรี และป่าดงดิบในภาคใต้ค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากถิ่นที่อยู่อาศัยถูกทำลายและถูกล่า หรือจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีราคาสูงค่ะ 7 นะคะ นกแต้วแลวท้องดำ ลักษณะเป็นนกขนาดเล็ก จัดเป็นนกที่มีความสวยงามมาก อุปนิสัยจะทำรังเป็นซุ้มทรงกลม ด้วยแขนงไม้และใบไผ่ วางอยู่บนพื้นดินหรือในกอละกา วางไข่ 3-4 ฟอง จะกินพวกหนอนด้วงปลวกจิ้งหรีดเป็นอาหารค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ นกแต้วแลวท้องดำชนิดนี้ พบที่อยู่อาศัยในเฉพาะป่าดงดิบค่ะ มักพบตามที่ราบใกล้ลำธารหรือร่องน้ำที่ชื้นแฉะค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากป่าดงดิบถูกตัดฟันอย่างหนักค่ะ 8 นะคะ แรด ลักษณะนะคะ แรดเป็นสัตว์จำพวกมีกีบ มีเล็บ3เล็บ ทั้งเท้าหน้าและเท้าหลัง แรดมีหนังหนา และมีขนแข็งขึ้นห่างๆ สีพื้นเป็นสีเทาออกสีดำค่ะ อุปนิสัยนะคะ ในอดีตแรดเคยออกหากินรวมเป็นฝูง แต่ในปัจจุบันแรดออกหากินตัวเดียวโดดๆ หรืออยู่เป็นคู่ในฤดูผสมพันธุ์ค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ แรดอาศัยอยู่ในเฉพาะบริเวณป่าดงดิบชื้น ที่มีความอุดมสมบูรณ์หรือตามป่าทึบค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากถูกล่าและทำลายอย่างหนัก เพื่อต้องการนอหรือส่วนอื่นๆค่ะ 9 นะคะ ละมั่งหรือละอง ลักษณะนะคะ เป็นกวางที่มีขนาดโตกว่าเนื้อทราย แต่เล็กกว่ากวางป่า เมื่อโตเต็มวัย ขนตามตัวทั่วไปมีสีน้ำตาลแดงนะคะ อุปนิสัยนะคะ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็ก ตัวผู้ที่โตเต็มวัยจะเข้าหาฝูง เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์นะคะ ออกหากินใบหญ้า ใบไม้และผลไม้ในเวลากลางคืนและเวลากลางวันค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะละมั่งชอบอยู่ตามป่าโปร่งและป่าทุ่งโดยเฉพาะป่าที่มีแหล่งน้ำขังนะคะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์เนื่องจากสภาพป่าโปร่งซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยถูกบุกรุกทำลายเป็นไร่นา และทำเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ค่ะ 10 นะคะ กรูปีหรือโคไพนะคะ ลักษณะสีทั่วไปเป็นสีเทาเข้มเกือบดำ ขาทั้งสี่ขามีถุงเท้าสีขาวเช่นเดียวกับกระทิงค่ะ อุปนิสัยนะคะ อยู่รวมกันเป็นฝูง 2-20 ตัว กินหญ้าใบไม้ ดินโป่งเป็นบางครั้ง ผสมพันธุ์ในราวเดือนธันวาคมและมกราคม ตกลูกครั้งละ1ตัวค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ปกติอาศัยอยู่ตามป่าโปร่งที่มีทุ่งหญ้าสลับกับป่าเต็งรัง และในป่าเบญจพรรณที่ค่อนข้างแล้งค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากการถูกล่าเป็นอาหาร และสภาวะสงครามในแถบอินโดจีน ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเฉพาะกรูปีค่ะ ทำให้ยากในการอยู่รวมกันในการอนุรักษ์กรูปีค่ะ 11 นะคะ พยูนลักษณะนะคะ หางแยกออกเป็น2แฉก วางตัวขนานกับพื้นในแนวราบ ริมฝีปากบนเป็นก้อนเนื้อหนาลักษณะเป็นเหลี่ยมคล้ายจมูกหมูตัวอายุน้อยค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ชอบอาศัยหากินพืชจำพวกหญ้าทะเลตามท้องทะเลชายฝั่ง ในเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ อุปนิสัยนะคะ พยูนอยู่รวมกันเป็นครอบครัวหลายครอบครัวจะหากินเป็นฝูงใหญ่ออกลูกข้างละ1ตัวใช้เวลาตั้งท้องนาน 13 เดือนค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากพยูนถูกล่าเพื่อเป็นอาหารติดเครื่องประมงตาย และเอาน้ำมันเพื่อเป็นเชื้อเพลิงค่ะ 12 นะคะ กระซู่ ลักษณะ เป็นสัตว์จำพวกเดียวกับแรด ตัวเต็มวัยมีความสูงที่ไหล่ 1-1.5 เมตรนะคะ มีหนังหนา มีขนขึ้นปกคลุมทั้งตัว และมีอายุน้อย ซึ่งขนจะลดลงน้อยเมื่อมีอายุมากขึ้นค่ะ อุปนิสัยนะคะ ปีนเขาได้เก่ง มีประสาทรับกลิ่นได้ดีมาก ออกหากินในเวลากลางคืน อาหารได้แก่พวกใบไม้และพวกผลไม้ป่าบางชนิดค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ อาศัยอยู่ตามป่าเขาที่มีความหนารกทึบ ลงมาอยู่ในป่าที่ราบต่ำ ในตอนปลายฤดูฝน ซึ่งในระยะนั้นจะมีน้ำอยู่ทั่วไปค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากถูกล่าเพื่อเอานอและเอาอวัยวะทุกส่วนของลำตัว ซึ่งมีฤทธิ์ในเป็นทางยาค่ะ 13 นะคะ สมเสร็จ ลักษณะนะคะ สมเสร็จเป็นสัตว์กีบขี้ เท้าหน้ามี4เล็บ และเท้าหลังมี3เล็บ จมูกและริมฝีปากบนยื่นออกมาคล้ายงวง ตามีดวงตาขนาดเล็ก ใบหูรูปไข่ มีหางสั้นค่ะ อุปนิสัยนะคะ สมเสร็จชอบออกหากินในเวลากลางคืน กินยอดไม้ กิ่งไม้ หน่อไม้ และพืชเป็นอาหารค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ สมเสร็จชอบอาศัยอยู่ในตามบริเวณที่ร่มครึ้ม ใกล้ห้วยหรือลำธารค่ะ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ การล่าสมเสร็จเพื่อเอาหนังและเนื้อทำลายป่าดงดิบที่อยู่อาศัย และหากินโดยการตัดไม้เพื่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำและถนนค่ะ 14 นะคะ เก้งหม้อ ลักษณะมีลำตัวค้ำกว่าเก้งธรรมดา ด้านหลังสีออกน้ำตาลเข้ม ใต้ท้องมีสีน้ำตาลแซมขาว ขาหลังมีแถบขาวเห็นได้ชัดเจนค่ะ อุปนิสัยนะคะ เก้งหม้อชอบอาศัยอยู่เดี่ยวในป่าดงดิบ ตามลาดเขาจะอยู่เป็นคู่เฉพาะฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น ออกหากินในเวลากลางคืน น้อยกว่าเวลากลางวันค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ชอบอยู่ตามลาดเขาในป่าดงดิบและหุบเขาที่มีป่าหนาทึบ และมีลำธารน้ำไหลผ่าน สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากเขตแพร่กระจายจำกัด และที่อยู่อาศัยถูกทำลายหมดไป เพราะการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองค่ะ 15 นะคะ ควายป่า ลักษณะนะคะ ควายป่าเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับควายบ้าน แต่มีลำตัวขนาดใหญ่กว่า มีนิสัยว่องไวและดุร้ายกว่าควายบ้านนะคะ ลำตัวมีสีเทาหรือมีสีน้ำตาล มีเขาทั้งสองเพศ อุปนิสัยนะคะ ชอบออกหากินในเวลาเช้าและเวลาเย็น อาหารได้แก่พวกใบไม้ ใบหญ้า และหน่อไม้ หลังกินอาหารอิ่มแล้วควายป่ามักจะนอนเคี้ยวเอื้องค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ อาศัยอยู่ในป่า นานๆทีจะพบเจอ สาเหตุของการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากการถูกล่าเพื่อเอาเนื้อและเอาเขาที่สวยงาม และการสูญเชื้อพันธุ์เนื่องจากไปผสมพันธุ์กับควายบ้านค่ะ สัตว์ป่าสงวน 15 ชนิดก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ